สวัสดีนะครับ เราเจอกันแล้วครับผมชีพโฮม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Syrup และสุดยอดขนมหวาน อี พี ที่สี่แล้วใช่ไหมอ่าฮะ น่าจะ อี พี ที่สี่ใช่ไหมวะ หนึ่ง โอเค สี่ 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 วันนี้เราก็จะมาต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับ อืม อันนี้ไง และแล้ว Syrup ก็ได้เว ก็ได้ ปลดกำดบจากงานผู้ช่วยร้านค้าทั้งคู่ก็เลยออกเดินทางรอบโลกและขยายลูกอมไปด้วยกัน พาซิสคอยดูแลร้านด้วยตัวเองอย่างมีความสุข เขาได้เปลี่ยนวิธี เขาได้เรียนรู้วิธีทำลูกอมจากโน้ตของ Syrup ที่ทิ้งไว้ให้อย่างละเอียด เพื่อไม่ให้คุณภาพของลูกอมลดลง บัตเตอร์สกอตรู้สึกโดดเดี่ยวเล็กน้อยที่คู่ปรับของเธอไปออกสำรวจโลก แต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ เธอก็มีทอฟฟี่คอยคุยอยู่ข้างเป็นเพื่อน จบกำดอบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เปิดมามึงจะเล่นกูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อืม โอเค แล้วด้วยความที่นี่เป็นฉากจบ เราจะลองหาอันอื่น เราต้องย้อนไปตั้งแต่ยังไงอะ สมัยพระเจ้าเห่าอะ อือฮึ ผมว่าผมขอยังไงอะ สต็อปคลิปแล้วดูทดลองก่อนดีกว่า ว่าถ้าเลือกอันไหนมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับทุกคน ในตอนนี้ผมก็ได้จะมารู้มาแล้วว่าทั้งหมดนั้นก็แค่ฉากจบแล้ว แต่ถ้าเราไปดูดีๆ อันนี้ มันจะยังบอกอยู่เนี่ยว่าหลายฉากจบมากเลย นั่นแสดงว่ากูต้องหาฉากจบให้เยอะ แล้วก็ผมไปก่อนหน้านี้ผมหาฉากจบอื่นๆมามากมายแล้ว อย่างเช่นฉากนี้มันจะเป็นฉากไงอะที่ Syrup รวย แล้วก็ฉากนี้จะเป็นฉากที่ยังไงอะ Syrup กินกำดรอปจนยังไงอะหายหมดเลย ตอนนี้จะกินครั้งแรกครับข้าวเธอจะกินจนไงอะกำดรอปตายเลยอะ ส่วนที่เหลือ มันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของผมแล้วแหละ ว่าจะทำหรือไม่ทำดี อืม เฮ้ย เช็ดเข้ พอทำฉากจบอันนี้แล้วแม่ง เหมือนว่าจะมีคนเปลี่ยนไปนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามารวบรวมฉากจบกันดีกว่า งั้นก็ อ่ะฮะ ดูกันเลยหน่อยดีกว่าว่าเราควรจะทำอะไร กูจะเริ่มควรจากไหนอะ จากเอาจากตรงไหนดีวะเนี่ย งั้น โอเค อือฮึ แป๊บ ทำไมเสียงเพลงมันไม่มาเนี่ย เพลงมันก็เปิดอยู่นี่ว่า ช่างแม่ง เอาเป็นว่าคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นแค่รวบรวมฉากจบเฉยๆ เดี๋ยวเราจะมาลองดูแต่ละฉากจบกันดีกว่า โอเค งั้นเรามาดูเรื่องนี้กัน ก่อนหน้านี้ผมเก็บเธอไว้ งั้น ถึงยังไงฉันก็ยังทิ้ง ถึงยังไงฉันไม่ชอบเธออยู่ดี แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะไม่ จ้างสปายและเธอก็จะไม่อยู่ที่นี่ด้วย คุณ ไม่ สอดแนมคนอื่น เห็นไม่ เห็น เห็นคนอื่น ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะคะ ใช่แล้ว เพราะงั้นฉันถึงได้พยายาม ค้านที่ จะเป็นจะตายอยู่ไงล่ะ ไซ เราจะพาเธอไปคืนเจ้าของ ปิดร้านต่อและตามฉันมาซะ โอ้โห ท่านพระอาทิตย์ ฉันไม่เข้าใจเลย ขอโทษนะ ผมก็อยากให้เธออยู่เหมือนกัน พอเธออยู่ด้วยแล้วงานทุกอย่าง มันก็รวดเร็วขึ้นจริงๆเฮ้ย อ่าเหี้ย เมียวโฮ ผู้มาเยือนทั้งหลาย ไปบอก ยายแม่มดแก ว่าเราไม่เรามีอะไรบางอย่างจะคืนให้ เรามีอะไรจะคืนให้งั้นเหรอคะ ไซหมายถึงเธอนะ นี่มันโกเลมลูกอมงั้นเหรอเหมียว ทำออกมาได้ดีจริงๆ นายท่านจะต้องปลื้มแน่ๆ เออรีบๆมาได้สักที ขี่ ขี่ซักไซจังเหมียว นี่นักเล่นแร่แปรธาตุลูกอมเพื่อนเก่าของนายท่านพร้อมกับของหวานด้วยนะเหมียว เอ๊ะ เอ๊ะ มา อืม อะไรวะ อย่า อย่ามาโกหกกันนะทอฟฟี่ นางไม่ค่อยให้อะไรข้าเลยนะ ข้าพูดจริงๆ ลองมาดูสิเหมียว <coughs> ข้าไม่เคยคิดเลยนะว่าจะมีวันที่นักเล่นแร่แปรธาตุผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Syrup จะเอาลูกอมมาเป็นเครื่องบรรณาให้ข้าน่ะ บัตเตอร์สกอต ไหนดูซิว่าลูกอมขนาดมนุษย์ผู้หญิงนะดูน่ารับประทานที่สุด ฉันโล่งใจที่ได้ยินอย่างนั้นค่ะ ฉันรู้สึกกังวลตั้งแต่ที่คุณไซปฏิเสธที่จะกินฉันก็เลยเกรงว่าฉันจะไม่มีไม่มาทานนะคะ มีชีวิตด้วยงั้นเหรอ นี่เธอ นี่เจ้าไปเอาโกเลมเช่นนี้มาจากไหนกันลึ เลิกแกล้งโง่ได้แล้ว ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำมันขึ้นมาเพื่อคอยสอดแนมแนมและก่อกวนฉัน เจ้าคิดว่าข้า โอ้โห ใช่แล้ว นักเล่นแร่แปรธาตุลูกอมเอ๋ย เจ้าพูดถูกแล้ว ข้าเป็นคนสร้างโกเลมนี้ขึ้นมาด้วยพลังเวทมนต์อันทรงพลังของข้าอย่างไงล่ะ โอ้โห ไอ้เหี้ย ดูมันน่าจังนะ แต่พวกกูเก็บฉากจบมาเยอะพอแล้วว่ะ เงี้ยวว่านายท่านข้าคิดไม่ไม่ถึงเลยว่าท่านจะสร้างไปของแบบนี้ขึ้นมาโดยที่ข้าไม่รู้น่ะ ขอ ขอ ของแค่นี้ ของแค่นี้มาไม่เท่าไหร่หรอก ข้าหลับไปที่ล่าเวทมนต์ขั้นสูงไปก็ยังทำได้เลย แต่นั่นมันก็ไม่น่านับอยู่ดี ถ้าท่านร่ายเวทมนต์ใส่ฟันนะเหมียว ข้าไม่ได้หมายถึงแบบนั้นสักหน่อย เจ้าก็รู้นี่ ไซ แน่ใจหรือว่าอยากจะฝากเธอไว้กับคนพวกนี้ ฉันตัดสินใจแล้ว พอคิดดูอีกที ด้วยความที่ว่าถ้าผมแบบไงจะตอบว่าพอคิดดูอีกทีเนี่ยยังไงมันก็ต้องกลับไปฉากจบเดิม เพราะงั้น ตัดสินใจแล้ว โอ้โห ฉันว่าฉันพอดูเคลียร์แล้วว่า ฉันไม่ให้เธออยู่กับเรานะ พวกนี้มันเป็นคนสร้างเธอขึ้นมาเพราะงั้นก็ให้กลับไปเถอะ เดี๋ยวก่อนนี่เจ้าจะเอาจริงเหรอ เอาลูกอมแปลกๆของเธอไปแล้วก็เลิกมายุ่งกับฉันได้สักที เอ้ยเฮียเอาโง่ๆเงี้ยเหรอ ไปกันเถอะพาทิส พวกเราจะไปกันแล้วเหรอ ขอโทษทีนะ แต่เธอคงต้องอยู่ที่นี่แหละ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วฉันจะสนิทกับไซได้ไง ผม ผม ผมสัญญาว่าจะมาหานะ ผมขอโทษจริง ว้า หวานปากได้ ข้าให้ลูกอมทอฟฟี่ด้วย พวกเราโชคดีจังเลยนะเหมียว โอ้โห ไอ้เหี้ย สภาพดูไม่ดีเลย วันต่อมาพาสทิสได้เข้ามาดูความเป็นอยู่ของสาวลูกอม แบบ บัตเตอร์สก็อตก็ได้ค่อยกินเธออย่าง พวกเราปล่อยให้บัตเตอร์สก็อตทำเรื่องแย่ๆกับเธอต่อไปอีกไม่ได้แล้วนะ แค่แขนขาบางส่วนของเธอค่อยๆหายไป เธอดูแย่มากเลย ไม่ใช่ปัญหาของฉัน โอ้โหไอ้เหี้ยเลย ได้โปรด ผมรู้ว่า Syrup เป็นคนที่ชอบปิดกั้นคนอื่น แต่ผมเป็นห่วงเธอจริงๆนะ บัตเตอร์สก็อตไม่ยอมฟังผมเลย ผมต้องการควบคุมช่วยเหลือเธอจริงๆ ต้องตกลงจะช่วย ทำเป็นไม่สนใจ และด้วยความที่ว่าผมนั้นต้องการฉากจบนะฮะ ไม่เอาอะฉันรู้สึกอยากจะไป ฉันไม่รู้สึกอยากจะไปช่วยเลย ทำไมเธอถึงไม่เข้าใจอะไรเลย สุดท้ายทั้งชีวิตทั้งหมดก็เสียเวลาเปล่าสินะ อืม และแล้วพาสทิสก็ไม่ค่อยกลับมาอีกเลย Syrup อดหลับอดหลับอดนอนและคืนนั้นเธอที่หน้าร้านระหว่างพาสทิสและสาวน้อยลูกอมจะกลับมาต่อว่าเธอที่ไม่ที่ไร้ความที่ไร้ความรับผิดชอบ แต่ช่วงเวลานั้นก็ไม่เคยมาอีกเลย ไม่มีเวลาให้มานั่งกลุ้มใจ เธอจำต้องปิดร้านต่อไป เปิดร้านเลย ทำไมถึงไม่มีลูกค้าเลยล่ะเนี่ย เออ ลืมหมุดป้ายเปิดแฮะเฮียอ่ะเจ้าแมวนี่นา ดูเหมือนว่ากิจกรรมช่วงนี้ไม่ค่อยรุ่งเลยนะ จะซื้อลูกอมหน่อยไหม อืม ไว้ตอนอื่นนะเหมียว แล้วมาทำไมล่ะเฟ้ย นายท่านกำลังสงสัยว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะเหมียว ผู้ช่วยทิ้งฉันน่ะ ฉันก็เลยทำแผนต้องมาทำแผนขา บังเอิญจังเลยนะ ค่ารับให้ค่ารับใช้ของพวกเราก็หายไปเหมือนกัน หรือว่าจะหนีไปด้วยกันหรือเปล่านะ ว่าแล้ว ดูเหมือนว่าเจ้าต้องการความช่วยเหลือนะเหมียว ฉันเปิดร้านคนเดียวเองได้น่า หืม แล้วที่ปิดปิดแล้วที่ปิดหน้าแล้วที่ปิดหน้าเมื่อเช้านั่นคือตั้งใจปิดใช่ไหมเหมียว หนวกหูเฟ้ย ทำไมไม่จ้างข้าดูล่ะ ข้ายิ่งยินดีค่าจ้างเป็นลูกอม จ้าง กูไม่ยอมรับเว้ยเหี้ย ที่นี่แม่งไม่รับแขก ไม่อะฉันฉันจะไม่จ้างใครอีกแล้ว ที่นี่คือร้านของฉัน คือแค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว แหมแหมถ้าเป็นเช่นนั้นละก็ ข้าขอให้โชคดีนะ แล้วเจอกัน โอ้โห โอ้โหเฮียฉากจบนี้กูรู้เลย แต่ว่าการเปิดร้านด้วยตัวดีคนเดียวนั้น ทำให้ไซได้รู้ว่ามันท้าทายมากกว่าที่เธอคิดไว้ ด้วยปฏิบัติการที่ไม่น่าสบอารมณ์ที่มีต่อลูกค้าของเธอ ทำให้ชอบทำให้ลูกอมขายได้น้อยลงเรื่อยๆ และเธอก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้น ไม่นานนัก ไม่นะอะไรวะเนี่ย แอนเทเลียวิชละก็ต้องปิดละตัวลงอย่างกะทันหันและ Syrup ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้กับความว่างเปล่าและไม่เหลือใครอยู่ข้างเธอเลย จบจากจบเลวร้ายที่หนึ่ง ยังมีฉากจบเลวร้ายกว่านี้อีกเหรอวะ โอ้โห หน้าปกอันนี้นี่คืออย่างรวย แต่ฉากจบเมื่อกี้นี่คืออย่างจน เดี๋ยวเผื่อใครไม่ดูนะครับ ฉากจบที่เธอรวยเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ ถ้ามาถึงตรงนี้ ถ้าเรากดว่าลืมมันไป มันไม่สำคัญหรอก ฉันรู้ว่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแล้ว และฉันไม่จะและฉันไม่จำเป็นจะต้องดูด้วย สิ่งที่ฉันต้องการตอนนี้คือการนอนพักผ่อนฝันดีนะอ้าวฉัน คืนนั้นไซ หลับ คืนนั้นไซหลับนิทราอย่างรวดเร็ว เธอตั้ง เธอตัดสินใจว่าสิ่งที่อยู่ในลูกแก้วคริสตัลไม่ใช่เรื่องสำคัญของเธอ ตอนนี้เธอ ตอนนี้สิ่งสำคัญคือสุดยอดขนมหวาน แล้วเป็นไงบ้าง มัน มันเป็นอะไร อ๋อ อันนี้บทพูดเดิม อ่า โอเค นี่น่าจะบทพูดใหม่ เอ๊ะ อย่าเพิ่งมาทำเป็นชี้ตอนนี้สิ กัมดอฟเป็นคนเตือนฉันต่างหาก การได้รับใช้ท่านพาทิกสิ่งสำคัญที่สุด อย่าพูดอย่างนั้นนั้นสิ เธอไม่จำเป็นที่ต้องพูดคำว่าท่านก็ได้ฮะ เขาพูดถูก ถ้าพวกเราใจอ่อนกับพาทิตเกินไปเดี๋ยวเขาจะขี้เกียจซึ่งฉันยอมรับไม่ได้ ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกว่าเธอไม่ได้พูดเล่นเลย เลยนะเนี่ย พอดูแบบนี้นั่นออกมา ยังไงก็เถอะ ฉันเพิ่งจำได้ว่าตัวเองมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปทำ ไว้เจอกันนะ โอเค เธอดูรีบแฮะ สงสัยจังเลยว่าเป็นข้ออ้างไว้ใช้หนีหรือเปล่าแล้วเธอมีอะไรไปด้วยเหรอ คุณไซเป็นคนที่น่าสงสัยมากเลยค่ะ อ่า แล้วนายคิดว่าขนมสุดหรูที่อร่อยเหมาะขนาดนี้ ไม่คิดบ้างเหรอว่ามันจะขดโกงขดโกยเงินได้ได้เป็นโขยงน่ะ คุณพูดถูกแล้ว นักเล่นแร่แปรธาตุลูกอม ฟังดูน่า ฟังดูจากน้ำเสียงของคุณแล้ว คุณกำลังหานักลงทุนให้กับร้านค้าจิ๋วของตัวเองใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันเพิ่งคิดได้เมื่อคืน ฉันจะเป็นคนทำลูกอม ส่วนพวกนายก็เป็นคนจำหน่าย วินวินกันทั้งคู่ พอคำนึงจากตัวอย่างที่คุณให้ทดลองชิมหากปฏิเสธสิ่งนี้ก็คงเรียกได้ว่าโง่เง่าเง่าสิ้นดี พี่ชายคิดว่าไงเหรอครับ เห็นด้วย พี่เห็นด้วย นักเล่นแร่แปรธาตุลูกอม Syrup พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติที่จะได้ร่วมธุรกิจกันมีความสามารถอย่างคุณ อ่าเนี่ยฮะ และแล้วไซก็ก็ได้บัตรได้ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และเธอก็กลายเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลก ชัดแค่กดแฟลไอ้เหี้ย เนื่องจากไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวมาค่อยๆฉุดรั้งเธอไว้ เธอสามารถใช้ชีวิตได้ตามใจชอบ แล้วก็ได้มอบความอร่อยให้กันกับนานาประเทศ ถ้าเกิดเงิน ถ้า ถ้าเกิดเงินทองสามารถซื้อความสุขได้ แล้วก็เธอก็ทำมันสำเร็จเรียบร้อย ตอนจบ Syrup นี่ไงเช็ดแค่ นี่แหละฮะ เฮียแกรวย แต่ประเด็นเลยคือยังไงอะ ผมยังไม่รู้ว่าเดว่าฉากจบอื่นๆมันมายังไงอะ อืม ถือว่าน่าเสียดายอะ อืม โอเค เอาเป็นว่าผมมีคลิปหนึ่งนั้นน่ะ จำได้ว่าดองเอาไว้ เดี๋ยวจะลงหลังจากคลิปนี้ลงไว้ได้ไม่นานเนี่ยครับ เอาเป็นว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะฉากจบยังไงดี ไอ้อ๋อเพิ่งสังเกตไอ้คำใบ้ข้างล่างนี่คืออะไรเนี่ย เธอ ร้อยมากเลยนะ อย่าหาตัวเองเลย น่าจะเป็นคำใบ้ในการหาฉากจบ แต่ซึ่งแน่นอนแล้วว่าผมไม่ทำ เพราะผมขี้เกียจ เอาเป็นว่าจากคลิปนี้ลงคลิปต่อไปก็อาจจะยังไงอะ มาเร็วหนักกว่าเดิมนะครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย